ดูจาก skin tone ของผมแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมได้สั่งฟิลเตอร์ออนไลน์มานะครับสองตัวนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วก็คุณภาพเนี่ยใช้งานดีไหมนะ อันนี้ผมก็ยังไม่เห็นของนะครับ ก็เพิ่งเคยสั่งร้านนี้ครั้งแรกเหมือนกัน ผมสั่งฟิลเตอร์ไปสองตัวนะ เขาแถมมันเป็นกระเป๋าฟิลเตอร์เว้ย อันนี้คือหน้าตาฟิลเตอร์ที่สั่งมาหน้า แปดสิบสอง นะ สองตัวเลย Star โฟร์ อันนี้เป็น soft เนาะ เอฟเฟกจะเป็นยังไงบ้างนะ หาไฟสาธิตให้เพื่อนๆดูก่อน จะลองเอาไฟตัวนี้เป็นตัวสาธิตดูนะครับ อันนี้จะลองเป็น Star โฟร์ ก่อนนะครับ Star โฟร์ อันนี้เป็นหน้า แปดสิบสอง เนาะ แต่ว่าผมจะลองเอาครอบหน้า สี่สิบ ให้ดูนะว่าเอฟเฟกภาพจะเป็นยังไงนะครับ นี่เห็นไหม นี่นะฮะ อันนี้คือ Star โฟร์ นะครับ Star โฟร์ นะ เอฟเฟกภาพมันก็จะเป็น star นี่ นี่ อันนี้คือ Star โฟร์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟก Star โฟร์ นะ ใช้ได้ คือสั่งมาเล่นอยู่แล้วเนาะ เราไม่ได้ใช้งานจริงจังอะไร สี่ร้อย กว่าบาทผ่านไปตัวแรกนะครับ ตัวที่สองเป็น soft นะครับ soft soft ตอนนี้ไม่มีเขียนบอกเบอร์นะฮะ ไม่รู้เลยฮะ เดาไม่ออกเลยว่ามันเป็นเบอร์อะไรนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันว่า soft เบอร์อะไร เพราะว่าผมไม่ถนัดมือฝั่งซ้ายนะ ต้องดูดีๆว่า soft เบอร์อะไร เท่าที่ดูไม่หนึ่งทับสองก็หนึ่งทับสี่อะครับ ดูจาก skin tone ของผมแล้วมันทับสี่แน่เลย ใช่ น่าจะประมาณหนึ่งทับสี่หนึ่งทับสองนะ แต่ว่าคุณภาพไม่ได้ drop นะเห็นปะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ใช้ได้เลย เมื่อก่อนผมสั่งตัวละพันสองนะ ตอนนี้ได้จากแบรนด์นี้มา สี่ร้อย กว่าบาท สี่ร้อยห้าสิบ บาท อีกไม่กี่วันเดี๋ยวจะใช้ให้ดูนะครับ ว่าคุณภาพภาพเป็นยังไง Zomei ปะ ไม่รู้เหมือนกันว่าอ่านว่าอะไรนะครับ น่าจะเป็นภาษาจีนแหละ ทั้งคู่เนี่ยจ่ายไปในราคาประมาณ แปดร้อย กว่าบาท ประมาณ สาม วันก็ถึงนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าคุณภาพภาพเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะได้ดูไม่เกิน สี่ห้า วันนี้เนาะ เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าใครอยากสั่งตามเนี่ย ก็สามารถทักมาส่วนตัวได้เลย เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้นะว่าผมสั่งร้านไหนนะครับ สั่งตามผมได้เลยนะครับ มันก็จะได้ชุดนี้เลยนะ สาม อย่าง ในราคาไม่ถึงพัน ใครอยากจะซื้อมาเล่นเงี้ย ราคา สองร้อยถึงสี่ร้อย บาทเนี่ย ต่อตัวนะ ต่อตัวต่อเอฟเฟกต์นะ ก็สามารถสั่งตามได้นะครับ ก็จะได้ฝึกใช้ฟิลเตอร์หลายๆรูปแบบเนาะ จะได้สร้างสรรค์ภาพให้มันดูมีความหลากหลายมากขึ้นเนาะ ใครที่แบบว่าเบื่อเลนส์เดิมๆของตัวเองแล้ว ก็เอาของพวกนี้ไปครอบหน้าเลนส์ตัวเองได้ เพื่อที่จะแบบว่าทำให้มันมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นเนาะ เวลาถ่ายรูปมันจะได้มีอะไรที่สนุกมากขึ้น แล้วก็ สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้อีกหลากหลายเลยนะครับ ใครชอบเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะว่า เฮ้ย ตอนนี้พี่สวยเลย แล้วก็อยากได้ด้วยอย่างเงี้ย สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ว่าชอบสวยหรืออะไรก็ได้นะครับ จะได้รู้ว่าคลิปรีวิวนี้จะมีประโยชน์นะครับ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ